อดเครื่องรางอีกชิ้นหนึ่งนะฮะที่ต้องมาเอานะครับ มันอยู่ในคุกที่ยากที่สุดนะฮะนี่ฮะ บน แท่นยก อะไรนะอัลตัสใช่ไหมครับนี่ หลังจากขึ้นมาปุ๊บเราก็มาเจอนี่นี่คือคุกที่ยากที่สุดนะครับเพราะว่ามันคืออดีตหัวหน้านั่นเองที่ถูกขังอยู่ที่นี่ผมขออนุญาตใช้ดาบสุดโกงนี้นะครับ เพื่อ ฆ่ามันนะเพราะว่าตายหลายรอบมากนะครับ เรามาดูกันสิว่า นี่คือเครื่องราง GODFREY ICON นะครับ เป็นเครื่องรางที่ อยู่ในตำนานที่วาดภาพ Elden Lord Godfrey นะฮะเพิ่มพลังโจมตีของเวทมนต์และคาถาและทักษะการต่อสู้นะฮะ GODFREY เนี่ยเป็นนักรบที่ดุดันนะครับเมื่อเขาสาบานว่าจะเมื่อได้เป็นลอร์ดนะครับเขาจะเป็นผู้นำที่ เจ๋งเป้งว่างั้นเถอะนะฮะแต่ด้วยความหื่นกามนะฮะทำให้เขา กลายเป็นคนบ้าบอไปนะครับ <laughs> ไปเรื่อยนะฮะ นี่นะครับการต่อสู้กับตัวนี้นะครับ เรียบร้อยฮะสุดมัน ผมก็ชอบสู้กับตัวนี้นะฮะสู้หลายรอบมากพอมันใกล้ตายผมก็ตายแทน <laughs> ได้แล้วครับเครื่องรางก็ฟรีนะฮะ ช่วยเพิ่มความรุนแรงนะครับ ก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ <laughs> นี่เครื่องรางที่เราอยากได้ที่หนูหนูอยากได้ เครื่องรางอันนี้มีเสียงหมาเห่า <laughs> แบบว่า เร็วมาก นี่ฮะเจ๋งไหมครับมาเก็บได้เลยนะครับ ใช้กันยันจบเกมนะฮะสวัสดีครับ